สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมอภิชาติพาลุย Channel วันนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับ เบ็ดสามสิบแปดหลังกับหนองข้างป่าช้าครับมาลุ้นนะครับว่าสิหมานบ่ครับวันนี้นะครับ ใส่เบ็ดบ่แล้วเลยครับท่านผู้ชมฝนตกแห้งครับ อุ้ยหนาวกับหนาวครับ ดีครับเรียนเขาห่มท่าน ถึงมาคำพร้อมครับก่อนสิมาฝนกระตกคือกันตกแห้งพร้อมครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับพยายามเบ็ดกันครับ หมูไซเฮาก็หกอยู่นะครับ นี้ก็เหมือนเดิม ปลาแห้งบ่กินเบ็ดครับ คือเก่าครับเสียงปลาดินครับ อยู่ทางไหน โดนแล้วครับหลังนี่ โอ้โหใส่สวยครับ โอ้ ใส่สวยๆเลยครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ยามรอบแรกแล้วนะครับท่านผู้ชม ได้ปลาตัวเดียวครับก็ถือว่า บ่ประสบผลสำเร็จปานใดครับหม้อไฟกับเบิดพร้อมครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนเช้านะครับเนาะ นะครับ กลับบ้านครับ สวัสดีพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านตอนเช้าครับ มายามเบ็ดตอนเช้าครับ หนองข้างป่าช้าทางด้านทิศใต้ของป่าช้าครับ เมื่อคืนนี้ อาการหนักครับ สาดหม้อไฟมาเต็มแต่หม้อไฟกับ บ่สองสองชั่วโมงมั้งครับ สงสัยฝนตกหนักแหละมันซึมเข้าในหม้อให้ไฟมันสอด มันเลยเบิดเร็วครับ อ่าเดี๋ยวปลาแต้มนึงครับเมื่อคืนนี้มาลุ้นตอนเช้าครับว่าสิมานบ่ นะครับคืนฝนตกหนักนะครับหม้อไฟก็เบิด เมื่อตอนเช้ามันครับอุ้ย เนี่ยครับนั่น อ้าว หลังแรกมันแล้วครับ เหยื่อเขียด โอ้ ตายครับ โอ้หลังนี่รุดครับท่านผู้ชม หลังนี่ก็รุดคือกันครับ หลังนี้ก็รุดคือกันครับ ชาร์จไฟไว้เบิดมือนะครับเมื่อวานนี้บ่น่าสิเบิดเร็ว สงสัยเอามาตากฝน แล้วน้ำมันซึมเข้าเฮ็ดให้หม้อแบตมันช็อตครับ แบตมันก็เลยเบิดเร็ว เหมือนเดิม หนองข้างป่าช้าครับ นั่นนั่น อุ้ยถึกปลาครับ ปลาคือตายเนาะ อืมหลังนี่รุดครับ อืมหลังนี่รุดอีกแล้วนะครับ เสียดายบริยามรอบสองครับ โอ้ยหลังนี้ก็รุดครับ หลังนี้ก็รุดอีกแล้วครับ หลังนี้ก็รุดอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย เป็นแนวนี้เนาะครับ มื้อนี้ มื้อนี้ยามเบ็ดแล้วนั่นนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าบ่ประสบผลสำเร็จปานใดครับว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกครับ แล้วก็ไฟก็เบิดอีก ยังเหลืออีกหนองหนึงครับเดี๋ยวจะไปแก้ตัวอีกอยู่หนองฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของป่าช้าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ผลงานเหยื่อเขียด หนองข้างป่าช้าทางด้านทิศใต้ครับ ได้ประมาณนี้นะครับ สงสัยเจ้าที่เพิ่นให้แค่พออยากพอกินครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นหนองทางด้านทิศตะวันออกเนาะครับว่าสิหมานบ่สำหรับคลิปนี้มีแนวมาฝากมาตอนพี่น้องเพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ